โอเคเพื่อนๆก็สวัสดีครับผมสำหรับวันนี้นะครับเพื่อนๆใครเข้ามาแล้วฝากเพื่อนๆนะกดไลค์กดติดตามนะครับช่อง ไอ้อุ้ยเมืองกาญจน์ด้วยนะครับโอเคเพื่อนๆวันนี้เรามา รับชมความแปลกใหม่บ้างนะครับหลังจากดูพระเหรียญพระผงมาวันนี้เรามาดูเป็นแนบนะครับ ครับแนบ ชิ้นนี้นะ หรือว่าแนบนี้นะครับเป็นแนบของหลวงพ่อกลึงนะครับวัดสวนแก้ว แนบลักษณะแบบนี้นะครับลักษณะสไตล์ แบบ แบนๆด้านหลังเนี่ยด้านหลังแนบจะแบนๆแล้วก็จะมีเข็มกลัดเอาไว้ให้เราติดอย่างเงี้ยนะ เห็นไหมครับแบบนี้ลักษณะแนบลักษณะนี้นะครับก็จะเป็นแนบยุคประมาณปีหนึ่งกว่าขึ้นมานะถ้าเป็นปี 2500 ต้นๆเนี่ยเพื่อนๆจะเห็นจากแนบหลวงพ่อกิ่งนะครับวัดโพเลี้ยวเนี่ยค่อนข้างชัดเจนเขาจะเป็นคล้ายๆเป็น กระด้งด้านหลังเนี่ยก็จะเป็นกระท้องกระถานะครับจะไม่เป็นแบนเรียบและตัวเข็มกลัดเนี่ยจะเป็นคล้ายๆเข็มนะ คล้ายๆเข็มกลัด ลูกเสือนะอย่างนั้นสไตล์นั้นจะเป็น แนบยุคประมาณปี 2500 นะครับ แต่ถ้าแนบลักษณะนี้ก็จะเป็นปีหนึ่งกว่านะแนบลักษณะเป็นแบนแบบนี้เรียบๆแล้วด้านหลังเป็นไม่ใช่เป็นตัวเข็มนะเป็นคล้ายๆแบบเป็นแบนราบๆในการเหน็บนะครับแบบนี้ ก็จะเป็นแนบยุคประมาณปีหนึ่งกว่านะครับเห็นไหมเพื่อนๆพอเราส่องเข้าไปเนี่ยด้วยความที่เป็นแนบที่มีอายุนะเป็นปีหนึ่งกว่าเนี่ยพวกยาอะไรพวกนี้กระเทาะได้นะครับกระเทาะได้เห็นไหมเห็นไหมตรงหน้าหลวงพ่อเนี่ยก็จะกระเทาะละเห็นไหมเห็นเนื้อทองแดงนะครับ แบบนี้คือดูง่ายนะครับแท้ดูง่ายแล้วเพื่อนๆลองพิจารณาองค์ประกอบต่างๆของธรรมชาติของผิวจะมีคล้ายๆออกไซด์คราบ สนิมมิ้วเขียวเกาะตาม ผิวเหรียญหรือว่าผิวพระนะครับผิวแนบเนี่ยเห็นไหม เพื่อนจะเห็นนะครับว่าเขาจะไม่ใส่วิ้งอ่ะเขาจะคล้ายๆเป็นฟอคว้าเป็นขุ่นๆแบบนี้ องค์ประกอบเนี่ยคือสำคัญจริงๆนะผมก็อยากนำมาแนะนำเพื่อนๆนะครับเพื่อเพื่อนๆเช่าแนบเนี่ยไม่มีจุดไหนในการพิจารณาถูกไหมแต่ว่าเพื่อนๆพึงระลึกไว้เสมอว่าแนบเนี่ยการพิจารณาลักษณะขายเหรียญนะครับด้วยความที่ทำมาจาก วัสดุตัวเดียวกัน นิกเกิลอะไรพวกนี้นะครับอัปปาก้านะ พวกซาละออง ธรรมชาติความเก่า คล้ายคลึงกันมากแบบนี้เพื่อนๆเห็นไหมแต่ทุกอย่างเนี่ยองค์ประกอบเนี่ยเขาก็ต้องมีความละเอียดคมชัดนะครับเห็นไหม การลงยาสีลงยาอะไรต่างๆเนี่ยแต่ว่าด้วยความสัตย์จริงครับเพื่อนๆถ้าผมพิจารณาเนี่ยผมพิจารณาธรรมชาติเลยนะถ้าเป็นพวกแนบเนี่ย คือเราพิจารณาง่ายมากนะครับง่ายมากดูให้มีความเก่านะ เห็นไหม เพื่อนๆดูดิ แบบเนี้ยเอาอะไรมาเก๊นะความเก่าได้ธรรมชาติถึงความคมได้แบบเนี้ยดูง่ายนะครับดูง่าย แล้วก็แนบมีความพิเศษก็คือ มีหน้าหลวงพ่อรูปหลวงพ่อนะครับเห็นไหม พอเราพลิกหลังเนี่ยจะเห็นชัดเจนเลยว่าแหนบเนี่ยมีความเก่านะครับดูว่ามีอายุเห็นไหมครับ พวกละอองอะไรพวกนี้มันทำกันไม่ได้นะทำยากนะธรรมชาตินะครับอกไซด์ ที่อยู่ตามผิวแนบผิวพระเนี่ย คือองค์ประกอบชิ้นดีเลยองค์ประกอบสำคัญเลยในการพิจารณาทำให้เราพิจารณาได้ง่ายนะครับได้ง่าย ใช่ไหม เราลงตรงไหนเนี่ยก็มีความลึกคมชัดนะ ไม่ว่าจะเป็นขอบเหรียญอะไรพวกนี้นะครับ ขอบพระธรรมชาติแนบใช่ไหม ผมจะเน้นตรงนี้มากๆนะครับเพราะว่าเป็นจุดที่ผมใช้ในการพิจารณาจริงๆก็หวังว่าเพื่อนๆจะนำจุดนี้ไปใช้ประโยชน์ได้แต่ก็ต้องอาศัยว่าเพื่อนๆเคยเห็น มาพอสมควรนิดนึง ต้องศึกษามานิดนึงสักประมาณ 1-2 ปีเนี่ยก็น่าจะพอได้ละเราก็ลองนำธรรมชาติจุดนี้ในการพิจารณานะครับแต่ว่าเบื้องต้นเนี่ย เพื่อนๆถ้ายัง พิจารณาธรรมชาติไม่ได้เพิ่งเข้ามาศึกษาใหม่เนี่ยก็แนะนำให้ดูเป็นเรื่องของความลึกคมชัดก่อนนะครับเห็นไหมตัวหนังสืออะไรพวกนี้หลวงพ่อกลึงเห็นไหมครับวัดสวนแก้วมีความลึกคมชัดหน้าตาหลวงพ่อรูปเหมือนหลวงพ่อเนี่ยคมลึกชัดดีแบบนี้นะครับพวกขอบอะไรพวกนี้การลงยาสีลงยามีความเก่า ล้วนเป็นองค์ประกอบในการพิจารณาทั้งหมดนะครับเห็นไหม เนี่ยครับก็ดูง่ายนะครับดูง่ายเห็นไหมครับว่าพวกหลุมอะไรพวกนี้มีความลึกคมชัดลงไปนะ ก็ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆสำหรับวันนี้นะสำหรับแหนบหลวงพ่อกลึงวัดสวนแก้วก็ไว้ประมาณนี้นะครับถ้าวันนี้ผิดพลาดประการใดหรือว่าพูดจาไม่เหมาะสมก็ขออภัยด้วยนะวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนค่ะเพื่อนๆวันนี้สวัสดีครับ